สึกยังไงใช่ไหม
อืมอืม
ผมรู้สึกเบาใจครับ
อืม
เมื่อเทียบกับตอน
อนาคตใหม่
อนาคตใหม่
เออ
เยอะนะครับเพราะว่าใน 3-4 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรคที่สร้างแต่ผู้ตาม
ครับ
ผมเป็นผู้นำที่ได้สร้างผู้นำเพิ่ม
อืม
แล้วจำนวนสสที่เพิ่มขึ้นแต่ละคนเนี่ยเขาก็สามารถทำหน้าที่ได้พอเป็นสสครั้งแรกก็เป็นผู้นำเป็นประธานกรรมาธิการเป็นอะไรแล้วก็ทำหน้าที่ได้จนถึงตอนนี้เนี่ยมันถึงจุดที่
อืม
ถึงแม้ว่าจะมีผมหรือไม่มีผมเนี่ย
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยเนี่ย
ฮะ เออ
ตอนนี้ก็เลยรู้สึกว่าสบายใจมากกว่าตอนนั้นเยอะ
<laughs> อันนี้ถ้าถามกันแบบตรงไปตรงมาเนี่ยเหมือนกับตอนอนาคตใหม่เนี่ยคือ แหมโดนแล้วมันอาจจะเคว้งใจหายแต่ว่ารอบนี้เหมือนกับ ทุกคนชิลขึ้นเหมือนกับรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเหมือนกับมี plan สำรองไว้แล้วหรือเปล่าถ้าอย่างนั้น
คืออาทิตย์หนึ่งคือยังยืนยันว่าเราไม่ควรที่จะชินชากับกระบวนการแบบนี้เกิดขึ้นในกับประเทศไทยไม่ว่ากับพรรคไหนไม่ว่ากับแคนดิเดตนายกคนไหนนะเพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำงานทางความคิดว่าเราไม่สามารถปล่อยชินไปกับเรื่องแบบนี้ได้แต่แน่นอนว่ามันมีสิ่งที่
อืม ก็แล้วแต่ ครับ ครับ
เกิดขึ้นแล้วเราต้องบริหารสถานการณ์
อืม
ให้ได้ไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นเพราะอนาคต มันก็ลูกบอลกลมๆมันจะออกอะไรยังไงก็ยังไม่มีใครรู้แต่แทนที่คุณจะกังวลกับอนาคต
ครับ อืม
คุณอาจจะต้องสร้างอนาคตขึ้นมาเอง
ครับ
นั่นก็คือสักวันหนึ่งยังไงผมก็คงออกจากการเมือง
อืม
ก็ต้องมีผู้นำรุ่นที่2รุ่นที่3รุ่นที่4ต่อไปเหมือนกับการ
ครับ
บริหารองค์กรอย่าง Standard ผมก็เชื่อว่าก็คิดในลักษณะแบบนี้เหมือนกันว่ามันต้องมี
อืม ครับ
succession planning มันต้องมีการเตรียมผู้นำรุ่นต่อไปเพราะเราก็ไม่รู้ว่าในอนาคตต่อไปถ้าเราไม่ว่าอะไร
อืม
จะออกหัวออกก้อยอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะโดนชกใต้เข็มขัดอีกครั้ง
ครับ อืม
มันก็ยังสามารถที่จะบริหารจัดการได้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าการเมืองมันมีอะไรได้บ้าง
ครับ
ที่เป็นองค์ประกอบแล้วเราสามารถที่จะสันนิษฐานไว้ก่อนว่ามันจะมีลักษณะแบบนั้นได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องเชื่อในเป็นแบบนั้น
ครับ อืมอืม
หรือไม่ได้จะเป็นว่าเราต้องยอมเพื่อที่จะให้มันเป็น worst case ไปอย่างนั้นเราก็ทุบหม้อข้าวเราพอสมควรว่ายังไงเราก็มั่นใจในข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อกฎหมายของเราในการต่อสู้ครั้งนี้
ครับ อืม เมื่อกี้ที่คุณพิธาบอกว่า รอบนี้เนี่ยคุณพิธาเป็นหัวหน้าพรรคที่สร้างหัวหน้ารุ่นต่อๆไปมาเรื่อยๆ leader คนต่อๆไปมาเรื่อยๆเนี่ยวิธีการของก้าวไกลในการสร้าง บุคลากรรุ่นต่อๆไปเนี่ย มันมีวิธีการยังไงที่ดูแล้วอาจจะแตกต่างจากพรรคการเมืองอื่นๆไหมฮะ
ให้โอกาส
อืม
เพราะความตั้งใจและความสามารถ
ครับ
ไม่ได้ ให้โอกาสเพราะบริจาคให้พรรคเท่าไหร่
อืม
หรือไม่ได้ให้โอกาสเพราะนามสกุลอะไร
ครับ
พอเป็นผู้นำที่ ไม่ได้ต้องการที่จะมีแสงอยู่คนเดียว
อืม
แล้วอนุญาตให้คนอื่นมีโอกาสได้พูดในสิ่งที่เขาถนัด แล้วก็ให้เขาได้ลองผิดลองถูกและในขณะเดียวกันก็มีการ
ครับ
support เขา
อืม
มีครูหมายใจร้ายคอย support <laughs> โอเคอาจจะดุนิดหน่อยแต่ว่าในขณะเดียวกันก็ทำให้ดีขึ้น
ฮะ
ทำให้มั่นใจขึ้นทำให้อภิปรายทุกครั้งเก่งขึ้นทำให้เป็นคนที่เป็นกรรมาธิการงบประมาณที่เข้าใจงบประมาณแผ่นดินมากขึ้น
อืม
ผมคิดว่าโอกาสที่จะไม่ผูกขาดให้อยู่กับใครคนใดคนหนึ่ง
ครับ
นั่นคือความเป็นสถาบันที่แท้จริงแล้วพอเขาได้ลองผิดได้ถูกอย่างเช่นอย่างที่เมื่อกี้คุยกับทางเนชั่นไปอย่างเช่นว่าตอนที่ผมโดนหยุดปฏิบัติหน้าที่
อืม ครับ
6 เดือนตอน ITV เนี่ยผมเข้าสภาไม่ได้พวกเขาก็เลยต้อง
อืม
step up ขึ้นมา
อ
แล้วก็ต้องทำหน้าที่ในมุมมองของพรรคที่ประชาชนให้ความไว้วางใจเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้นี่ก็ต้อง
ืม ครับ
มองใหญ่กว่าตัวเองมองใหญ่กว่าพรรคแต่มองถึงพี่น้องประชาชนอำนาจของประชาชนที่เขาให้ความไว้วางใจมาแล้วก็ทำให้เขาผิดหวังไม่ได้ก็ต้องสู้ให้ถึงที่สุดทำทุกอย่างให้ได้
ครับ อืม
ให้เต็มที่มากที่สุด
ครับครับ